มึงเก่งไรมันบ้างเนี่ย
หัวกูลง
กูว่ามันผมอีหลีไม่ได้แท้ผมปลอม มึงเอาเปรียบกูตอนนี้
อย่าไปอย่าง
เอาขันยากตีกันกูจะเอา เอาผมจะใส่มาหยุมบัดเดียวกูจะเอายังหยุมหัวมึงน่ะ
เอา มึงกะลูกเอาขึ้นลูกนิมิตว่าเป็นตีผากมึง
ว่าเป็นยังเว้ยนี่แหละกูสิได้ตบหัวมึงเล่น
หยุด หยุดมึงก็จะเก่งขักแท้
ที่ปอบมึงเอ้ยมือกูหัก
ฮะ มึงจะเก่งไปหอดใส
เจ๊งไปหอดใส่แต่แจ้งจะมาไล่มึงหนีจากมึงนี้ได้ผลละเว้ย อีปอบมึงเอ้ยคือสิมั่นใจแต่ความคักเนาะ
แม่นหยัง
กางเกงในก็บ่ใส่
เอ้ย หยุด
ลากไฟโบราณมา ลากไฟมาเลย
นั่นเสียงของเจ้าข้า
มันใส่หัวมึง
กัญญา พี่บุญหลังหยุดหยุดเนี่ยไปน้อง หยุด หยุด เจ้าเห็นยังฮะ
เดี๋ยว
เจ้าเสียยังฮะ
มอมฉันกันแล้วว่าสิฟอนไหมคะองค์ชาย
จัดการเลย
สองแม่ลูกในก้าวเราบางอาจทำความผิด
วิ มอมฉันไม่ได้ก้าวเล่าค่ะมอมฉันว่าสิฟอน
โทษประหารถึงชีวิตตีสมมันหลาย
องค์ชาย องค์ชายจะหายแล้วเดี๋ยวค่ะมันสิบรอ
ไปทำไม
ไป
พี่บุญหลัน
เกี่ยว
พี่บุญหลันเป็นอย่างบอกพยาค่ะพี่บุญหลัน พี่บุญหลันเจ็บตรงไหนบอกพยาค่ะพี่บุญหลัน
บ่เป็นหยังเพคะองค์ชาย
โธ่พี่บุญหลัน พี่บุญหลันบ่ถามมาเจอเหตุการณ์แบบนี้แล้วพยาค่ะพี่บุญหลัน
นี่แหละเพคะ
แต่ว่าพี่บุญหลันบ่ต้องเป็นกังวลใจไปดอก เดี๋ยวหม่อมฉันจะเป็นคนปกป้องพี่บุญหลันเอง หม่อมฉันว่าตอนนี้ เรานำเรื่องนี้ขึ้นกราบทูลเสด็จปู่เสด็จย่ากันเถอะเพคะ
ขึ้นทุนเลยเพคะ
เห็นโบราณพี่สะพ้าย ใจบ่ซื่นสมบานดัวการอารมณ์เงียบเฉยปานคนใบ ในประเทศของกาดกุมเธอโดนลุ่มลูกกาบแม่ เป็นจังได้ก็ตามแต่บ่ต้องกลัวบ่ต้องยาน มันต้องได้ แม่รับกรรม นี่นะ
สารีบุตรเกือบเหลี่ยมบุญเขามาถามเทินผงพางแม่นมสีไพ่แม่นบ่มียอมแพ้ แผลได้ใจสัญญาห่างพิษว่าครั้งยิ่งใหญ่ ในตอนนี้หูเรื่องเราได้ว่าโบหลันเป็นน้องของอารยันจอมกบฏสินำเรื่องนี้ขึ้นกราบทูลพระองค์เจ้า
ใจแล้วเขาก็ลาเราหลั่งน้ำตาเจ็บมากี่หนแต่ความช้ำมา จำนนหาเหตุผลตอบตัวเองไม่ เราใจง่ายเกินไปโง่เกินไปหรือเขาจึงแต่งได้ ไม่เงินเก็บผู้ชายไม่รักค่าใดไหวน้ำตาทุกที เป็นราชินีมองเศร้าความเหงาคว้าตำแหน่งเรื่อยมา ตัดใจรักชายทุกครา น้ำตาน้องไม่เคยลบหนี้ เหมือนเขาเขามาเปิดบัญชีมาเปิดบัญชีที่หัวใจของเรา แล้วเขาก็ฝากหยดน้ำตา เรานาได้ดอกเบี้ยความเหงา ฝากประจำต้นทุนให้เราส่วนเขาได้ความเศร้า ตอบแทน อุกกังแค่นั้นมีแฟนเสียท่าอุกกังแค่มีแฟนเสียท่าหมดปัญญาหมดราคาต้องไปเช่ารังแคเย็นแก่มาไว้หักแล้วพายแล้วพายใช่แก่เห็นมาตัวตัวจำตัวผูกส่งพยองใจ เรากลายเป็นธนาคารน้ำตา ใช่ผ่านมาก็เอาน้ำตาฝากไว้จะอ่อนตัวเพราะค่าน้ำตาเป็นไป ดอกเบี้ยช้ำก็ยิ่งตอกย้ำสวงในแบกรับไม่ไหวยิ่งบาดไทยแข็งตัวหากว่าอย่ามาตัววอนวานได้โปรดสงสารในธนาคารมังสีวอนหนุ่มรีบมาถอนปิดบัญชีใช่ได้นี้น้องจะมีของขวัญแทนคุณ ขอบคุณและผู้ชายที่ช่วยขอบคุณและผู้ชายที่ช่วยจะรวยเลยจนบ่ว่าแต่น้ำตาให้น้องยิ้มได้ขอบายยกใส่หัวเลิกตัวเลิกตัวเลิกเกิดหากไม่ตีว่าใจน้องเดียวฉันชายใจเดียวมาปีแบ่งมาปีแบ่งเออ ละเด้อ
รถทะเบียนหมายเลขหกหนึ่งศูนย์เด้อรถทะเบียน